รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้งจากภาวะอากาศที่แปรปรวนต่อเนื่องมาหลายปี ประกอบกับมีการขยายตัวของชุมชน ทำให้ความต้องการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญ แหล่งน้ำผิวดินซึ่งเป็นแหล่งน้ำหลัก มีปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการ และบางพื้นที่คุณภาพน้ำไม่ได้มาตรฐาน ส่งผลให้ประชาชนประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ จากปัญหาดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญ โดยมีพระราชปณิธานในการทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการทรงงาน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน จากภาวะวิกฤตภัยแล้ง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งจำนวน 15 โครงการ ครอบคลุม 11 จังหวัด เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องด้วยที่ผ่านมา น้ำบาดาลเป็นแหล่งน้ำเสริม เป็นน้ำต้นทุนแหล่งหนึ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ครอบคลุมหลายด้าน และในอนาคต น้ำบาดาลจะกลายเป็นแหล่งน้ำหลัก แทนที่น้ำผิวดินต่อไป
น้ำบาดาล เมื่อเราเปรียบเทียบแล้วในสถานการณ์น้ำบาดาลเป็น แหล่งน้ำต้นทุน หนึ่งของ น้ำเพื่อใช้ประโยชน์ หลักๆก็จะมีน้ำฝน น้ำที่อยู่ตามผิวดินต่างๆ เช่นห้วยหนองคลองบึง และก็แหล่งที่มนุษย์ได้สร้างขึ้น เช่น มีอ่างเก็บน้ำ เขื่อนอะไรทำนองนี้ อีกส่วนหนึ่งก็คือน้ำที่อยู่ใต้ผิวดิน ปริมาณน้ำที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย ฝนตกลงมา ประเทศไทยเนี่ยปีค่าเฉลี่ยประมาณ 1,560 มิลลิเมตร ตกลงมาในพื้นที่ประเทศไทยก็320 ล้านไร่ เมื่อรวมตัวเลขกลมๆแล้วเนี่ยเป็นปริมาณน้ำทั้งหมดมัน8 แสนล้านลูกบาศก์เมตร8 แสนล้านลูกบาศก์เมตรจะไปไหน ส่วนหนึ่งก็คือก่อนที่จะไหลลงทะเล ก็โดนเก็บกักไว้ตามแหล่งผิวดินแหล่งผิวดินก็ห้วยหนองคลองบึงอ่างเก็บน้ำอะไรต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็ประมาณ 80,000 ประมาณ 10% ของ 800,000 อีกส่วนหนึ่งก็คือซึมลงใต้ดิน ประมาณ 75,000 ล้านลูกบาศก์เมตรจะเห็นตัวเลขมีความแตกต่างตรงนี้ นี้ณปัจจุบันณเวลานี้ น้ำผิวดิน ที่มีอยู่เนี่ยจากตัวเลขที่ 80,000 ล้านเนี่ย ที่จริงแล้วมันไม่เต็มความจุทั้งหมด มันก็พร่องเนื่องจากฝนไม่มีน้อยบ้างอะไรบ้างก็ประมาณ 65,000 ล้าน 65,000 ล้านเนี่ย ในอ่างเก็บน้ำต่างๆก็มีก้นอ่างอยู่เอาน้ำใช้ไม่ได้ 35,000 ที่จะใช้ประโยชน์ได้ในข้ามแล้งตลอดทั้งปี ถ้าน้ำใต้ดินหรือก็เรียกน้ำบาดาล น้ำบาดาลเนี่ยถ้าที่มีตัวเลขอยู่เนี่ยน้ำบาดาลที่อยู่ใต้ ข้างล่างมีถึง 1.13 ล้านล้านลูกบาศก์เมตรด้วยกันอยู่ใต้ดิน ถามว่าเรามาใช้ได้ไหม ส่วนมากเราจะดูเกี่ยวกับด้านความสมดุลของน้ำว่าเอ้ยถ้าเรามาใช้เนี่ยต่อไปมันจะน้อยลงน้อยลงนะ หลักการในการที่เอาน้ำบาดาลมาใช้แล้วเราก็บอกว่ามันเติมลงเท่าไหร่ จากฝนปีปีเนี่ยเติมลงแล้วประมาณ 75,000 ตัวเลขกลมๆนะ 75,000 เอามาใช้หมดไหมไม่หมด 45,000 ล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย ปัจจุบันเราใช้แค่ประมาณ 15,000 ล้านยังเหลือ 30,000 ล้านจะเห็นตัวเลขเป็นไง 30,000 ล้านนี่มันเต็มอยู่ใต้ดินน้ำผิวดินเองณปัจจุบันเนี่ย การที่จะเพิ่มการพัฒนาแหล่งเก็บน้ำผิวดินเนี่ยไม่ง่ายเลย ยากโดยเฉพาะไอ้เขื่อนขนาดใหญ่ต่างๆเนี่ยเราก็รู้นะ เพราะว่าไอ้ไซต์ที่มันเหมือนก่อสร้าง ง่ายๆราคาถูกๆมันหมดไปแล้วจะสร้างใหม่เนี่ยปัญหาเกี่ยวกับด้านของ ผลกระทบมันสูงเหลือเกิน ก็จะสร้างได้ยากต้นทุนในการที่พัฒนา แหล่งน้ำผิวดินเนี่ยมันเริ่มแพงจากค่าเขาเรียกว่า ค่าจัดหาที่ดินรวมทั้งค่าสิ่งแวดล้อมด้วยอาจจะถึง 60% ของค่าก่อสร้างทั้งหมด ก็มองถึงว่าแหล่งน้ำไม่ใช่แหล่งน้ำทางเลือก แหล่งน้ำเสริมแต่ต่อไปเนี่ยคนจะเป็นแหล่งน้ำหลักด้วยซ้ำคือน้ำใต้ดินในขณะเดียวกันปัจจุบันเองเราจะเห็นว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขาจะมีองค์ความรู้ต่างๆหลายอย่างด้วยกันในเรื่องของการที่จะศึกษาสำรวจ ไม่พอเครื่องขุดเจาะต่างๆรัฐบาลเองก็เท่าที่ติดตาม และสนับสนุนอยู่ ก็ได้ สั่งเครื่องจักร ที่ขุดลึกลงไประดับถึง1 กิโลกว่ามาเพื่อดำเนินการไอ้ส่วนนี้มันจะทำให้เรียกว่าโอกาสที่เราจะเอาน้ำบาดาลมาใช้เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเป็นอันดับและเป็นน้ำบาดาลขนาดใหญ่
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งออกแบบและวางแผนจะทำโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้ง โดยจะมีการก่อสร้างระบบในบริเวณพื้นที่ที่มีศักยภาพน้ำบาดาลที่เหมาะสมช่วยเหลือราษฎรให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและขยายผลไปสู่การทำเกษตรกรรม และจังหวัดกาญจนบุรีคือหนึ่งในจังหวัดที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่2อำเภอคือที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแบบของโครงการ และที่ตำบลห้วยกระเจาอำเภอห้วยกระเจาค่ะ
คือทั้งสองพื้นที่ที่อำเภอห้วยกระเจานะครับ และอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี สองอำเภอนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่ใน พื้นที่ในเขตเงาฝนนะครับคือมีปริมาณน้ำฝน แต่ละปีเนี่ยตกประมาณสักไม่เกินพัน ประมาณสัก800โดยเฉลี่ยนะครับ800มิลลิเมตรต่อปี เมื่อมีปริมาณน้ำฝนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นความแห้งแล้งก็ย่อมจะตามมา และที่สำคัญเนี่ยไม่มี แม่น้ำหรือลำห้วยใหญ่เนี่ยไหลผ่านในบริเวณ2อำเภอนี้นะครับ ถ้าพูดถึง2อำเภอนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอำเภอที่ แห้งแล้งประชาชนเนี่ยขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งนะครับ แล้วก็ฝนเนี่ยจะทิ้งช่วงยาวนาน กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็ได้มีคำขอ จากประชาชนหรือผู้นำเนี่ยโดยเฉพาะทางจังหวัดด้วยเขามีหนังสือแจ้งมาว่าให้กรมเนี่ยทรัพยากรน้ำบาดาล ลงไปสำรวจดูซิ ว่าบริเวณต่างนั้นมีน้ำใต้ดินหรือไม่นะครับ แต่จากข้อมูลเดิมเนี่ย นักธรณีบอกว่า2อำเภอนี้ เป็นพื้นที่หาน้ำยาก แล้วก็ ทางกรมก็ไป ขุดเจาะบ่อบาดาลเนี่ยน้อยเพราะว่าเนื่องจากไม่มีน้ำเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอย่างไร นะครับ ผมก็พยายามที่จะคุยกับ สำนักสำรวจ ทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเพื่อให้เขาเข้าใจว่าถ้าเราลงไปสำรวจใหม่ดูซิ เอาทีมงานลงไปเครื่องไม้เครื่องมือไป ว่าเพื่อไปดูว่าน้ำใต้ดินมีมากหรือมีหรือเปล่า ก็ได้รับการยืนยันว่าไม่มีแต่ก็ลงเสี่ยงไปดูใหม่ปรากฏว่าที่อำเภอเลาขวัญเนี่ยเราไปพบ ชั้นตะกอนอยู่ในรัศมี กว้างประมาณสัก 5-6 กิโลความกว้าง ครับ ความยาวก็สัก 3-4 กิโล เป็นลักษณะรูป วงกลมนะครับก็มีพื้นที่อยู่ ประมาณสักเกือบ10 ตารางกิโลเมตรนะครับ หลังจากนั้นก็ได้นำเครื่องมือเนี่ยไปขุดเจาะ ปรากฏว่าพบน้ำจำนวนมากซึ่งอยู่ในชั้น กรวดทรายนะครับซึ่ง ทางกรมก็เลย ไปขุดเจาะบ่อบาดาลบริเวณนั้นประมาณสัก10 บ่อนะครับ10 บ่อเพื่อจัด หาน้ำให้กับประชาชนในบริเวณนั้นนะครับส่วนที่อำเภอห้วยกระเจา ก็ทำนองเดียวกันก็ให้นักธรณีนะครับชุดเดิมเมื่อสำรวจเลาขวัญเสร็จเข้าไปที่ห้วยกระเจาก็ไปสำรวจ ปรากฏว่าก็เป็นพบ รอยแตกหรือรอยเลื่อนของหิน นะครับเป็นแนวทอดยาวประมาณ20 กิโลตั้งแต่ ทางด้านทิศเหนือนะครับด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็คือ อำเภอบ่อพลอย พาดยาวไปถึงผ่านห้วยกระเจาไปอำเภอพนมทวนเป็นลักษณะคล้ายๆรูปคันธนู ยาว20 กิโลกว้าง2 กิโลโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็มีความลึกประมาณสัก 300-400 เมตร หลังจากนั้นก็ได้ นำเครื่องมือไปขุดเจาะ จนเป็นเหตุให้เราพบ น้ำพุโซดานะครับ หลังจากนั้นกรมก็ได้ไป หาจุดอยู่อีก2จุดนะครับคือที่บ้านพยองงามและบ้านทุ่งคูน เพื่อจัดทำโครงการน้ำอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในอำเภอห้วยกระเจาได้ใช้ประโยชน์ ขณะที่เราจัดทำโครงการนะครับก็ได้ประสานงานกับทาง ท่าน รองราชท่านหนึ่งนะครับแล้วก็กปร.นะครับ เกี่ยวกับเรื่องโครงการนี้ว่าเป็นโครงการซึ่ง ประชาชนก็ได้ทำเรื่อง ร้องเรียนมาตลอดว่าขาดแคลนน้ำครับ ทราบถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านก็ได้มี หนังสือตอบรับว่าโครงการนี้เป็นโครงการก็ดีก็เลยรับโครงการ ที่ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยได้จัดทำขึ้น15 โครงการเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ซึ่งก็ถือว่าประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่2อำเภอนี้นะครับจะได้ประโยชน์จากการใช้น้ำบาดาล
เป็นความโชคดีของสองพื้นที่นะคะที่ขุดพบน้ำบาดาลในปริมาณมาก ที่สำคัญยังมีคุณภาพน้ำที่ดี ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภค และการเกษตรได้อย่างเพียงพอ จากที่แต่เดิมพึ่งพาแหล่งน้ำบนดินเป็นหลัก
คราวนี้เราก็เลยมาค้นพบศักยภาพของแหล่งน้ำบาดาลอย่างพื้นที่ที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือที่ ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญเนี่ยเราค้นพบศักยภาพของแหล่งน้ำบาดาลเนี่ยค่อนข้างมากมหาศาลเลยครับก็คือ ความกว้าง คือ 6 กิโลเมตรความยาวคือ 12 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นแหล่งน้ำบาดาลของที่เลาขวัญ ส่วนที่ห้วยกระเจ้าเราก็ไปค้นพบแหล่งน้ำนะครับ แต่ที่ห้วยกระเจ้าเนี่ยจะเป็นความกว้างก็คือ 2 กิโลเมตรแต่เรามีความยาวมากคือ 25 กิโลเมตรนะครับลักษณะของ 2 พื้นที่ของแอ่งน้ำบาดาลเนี่ยจะแตกต่างกันแต่มีศักยภาพเพียงพอที่จะก่อสร้างระบบน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ไขปัญหาภัยแล้งของทั้ง2พื้นที่ครับ พอเราค้นพบ แอ่งน้ำบาดาลของทั้ง2พื้นที่แล้วนะครับเราก็ทำการเจาะบ่อ เพื่อสูบน้ำจากแอ่งเนี่ยขึ้นมาใช้งานนะครับก็มีเจาะบ่อน้ำบาดาลเขาเรียกบ่อผลิตนะครับ แล้วมีการสร้างถังเก็บน้ำบาดาลนะครับอย่างที่เรายืนอยู่ด้านหลังนี่คือเขาเรียกหอถังเก็บน้ำบาดาลนะครับแล้วก็มีหอถัง สูงเพื่อส่งน้ำบาดาลแล้วก็มีท่อเมนเพื่อที่จะกระจายน้ำไปยัง กับประชาชนนะครับแล้วก็เกษตรกรนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวน้ำกินน้ำใช้แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรอันนี้เราจะส่งมอบให้กับทางพื้นที่เพื่อนำไปใช้งาน สิ่งที่เราจะทำแล้วก็ผลิตขึ้นมาได้ก็คือน้ำเพื่อการอย่างที่ว่าน้ำกินน้ำใช้น้ำเกษตรนะครับ วันหนึ่งของทั้งสองพื้นที่เนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำการผลิตหรือสูบน้ำขึ้นมาได้นะครับถึง 6,000 คิวต่อวันหรือ 6 ล้านลิตรต่อวันนะครับในแต่ละ พื้นที่ครับคือเราจะสร้างระบบแล้วก็ท่อเมนให้นะครับท้องถิ่นก็จะต้อง มาทำท่อเมนย่อยในการเข้าหมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็เชื่อมต่อไปยังเทศบาลตำบลต่างๆนะครับส่วนน้ำเพื่อการเกษตรก็จะมีหน่วยงานมีสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรเนี่ยสปก.ก็มาต่อท่อให้นะครับมีหน่วยงานเข้ามาบูรณาการกันนะครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะส่งมอบให้กับ ท้องถิ่นในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับเพราะไอ้ตรงนี้มันสร้างจากเงินภาษีของประชาชนประชาชนทุกคนก็จะเป็นเจ้าของแล้วก็มีส่วนร่วม คือพอเรามอบให้กับท้องถิ่นแล้วท้องถิ่นก็จะ มีตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยขึ้นมาเป็นคณะกรรมการในการบริหารจัดการกันคือสิ่งที่เราทำแล้วก็มอบให้กับประชาชนในพื้นที่ในส่วนของน้ำกินเนี่ยเราจะมี บ้านน้ำดื่มแยกมาต่างหากนะครับในคนเขาเรียกอาคารบ้านน้ำดื่มอาคารบ้านน้ำดื่มเนี่ยประชาชนเนี่ยสามารถมารับน้ำได้อันนี้เราให้ฟรีเลยนะครับในเรื่องของน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มแต่ละหลังเนี่ยจะสามารถบริการประชาชนได้ประมาณ 6,000 คนเรามีน้ำดื่มประมาณ 3-4 หลังนะครับคิดว่า สามารถบริการประชาชนเนี่ยได้ประมาณเกือบถึง 50,000 ถึง 60,000 คนนะครับในแต่ละระบบนะครับในส่วนน้ำกิน แล้วก็น้ำใช้เนี่ยจะมีการต่อท่อไปยังบ้านเรือนต่างๆนะครับมีน้ำใช้ที่มีคุณภาพดี แล้วก็มีปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้เนื่องจากว่าเราผลิตวันหนึ่งค่อนข้างสูงมาก แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตร แล้วก็มีให้กับทางกลุ่มเกษตรกรที่จะไปทำการเพาะปลูก เพราะเดิมพื้นที่ตรงนี้จะเป็นการปลูกพืชลักษณะที่เป็นพืชไร่ก็คือใช้ปลูกได้ในช่วงที่เป็นหน้าฝนเท่านั้นนะครับ เนื่องจากมีน้ำในช่วงหน้าฝน พืชส่วนใหญ่ที่เกษตรกรปลูกก็จะเป็นพวกพืชที่เป็นอ้อย เป็นมันแล้วก็เป็นหญ้าเนเปียต่างๆ แต่พอมีระบบน้ำที่เขาสามารถที่จะใช้ได้ทั้งปีก็คือทั้ง 365 วันแล้วเนี่ย การปลูกพืชเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะเลือกพืชที่ปลูกที่ได้ราคาดี ใช้น้ำน้อย เป็นการสร้างฐานะให้กับครัวเรือนด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องของตัวลูกหลานเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปทำงาน ในเมืองหลวงในท้องถิ่นต่างแดนนะครับ ก็มาสามารถที่จะมาทำงานที่บ้านเกิดของตัวเอง พัฒนาบ้านเกิดของตัวเองนะครับทำให้ชุมชนแล้วก็สังคมแล้วก็ครัวเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่อบอุ่นนะครับ สมบูรณ์
เมื่อกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนำน้ำ ใต้ดินขึ้นมาใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้งนะครับ สิ่งที่มาต่อยอดให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างน้อยเลย เพื่อเอาไว้ ดื่มเอาไว้ใช้นะครับประชาชนจะได้ใช้หรือเราเรียกว่าน้ำอุปโภคบริโภค หลังจากนั้นน้ำบางส่วนเนี่ย ประชาชนก็นำมาใช้เพื่อการเกษตรนะครับ เมื่อ การเกษตรเนี่ยก็จะเป็นการทำให้ประชาชนนะครับ มีงานทำ มีกิจกรรมในการปลูกพืชผลทางการเกษตรอย่าลืมนะครับ พืชผลการเกษตรในฤดูแล้งหรือการปศุสัตว์ก็ตามเนี่ย ในพื้นที่อื่นๆ หรือในจุดอื่นๆเนี่ยไม่มีน้ำแต่ ในพื้นที่ที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยนำน้ำขึ้นมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์เนี่ยประชาชนจะมีงานทำพืชผลการเกษตรเมื่อมันมีน้อยสินค้าก็จะมีราคาแพงนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพเมื่อมีอาชีพก็มีรายได้นะครับอันนี้ก็เป็นหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วว่าต้องการ ส่งเสริมให้ประชาชนได้มีอาชีพนะครับแล้วก็มีงานทำ
สัปดาห์หน้านะคะเราจะพาไปดูโครงการต้นแบบที่ตำบลหนองฝ้ายอำเภอเลาขวัญกันว่าที่นั่นโครงการมีรูปแบบอย่างไร และชาวบ้านในพื้นที่เขาเตรียมวางแผนการใช้น้ำจากโครงการนี้อย่างไรบ้างติดตามรับชมกันได้ในรายการหนึ่งในพระราชดำริสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ